หลังจากที่ฟุตซอลทีมชาติไทยถล่มอิรัก 7-2 นะครับ ในศึกฟุตซอลเพลย์ออฟโซนเอเชียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ส่งผลให้อันดับโลกของเรานะครับ ขยับขึ้นมา 1 อันดับนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 อันดับแรกของโลกกันก่อนนะครับผม แต่ว่าในรายละเอียดคลิปนะครับ ผมจะใส่ไว้ให้ 20 อันดับนะครับ แต่อันนี้ผมจะพูดถึง 10 อันดับโลกก่อนนะครับผม 10 อันดับแรกของโลกนะครับของทีมฟุตซอลนะครับ ก็มีอันดับที่ 10 นะครับ ปารากวัยนะครับ 1,483 คะแนนนะครับ อันดับที่ 9 นะครับ อิตาลีนะครับ 1,493 คะแนนนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ โครเอเชียนะครับ 1,500 คะแนนนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ คาซัคสถานนะครับ 1,582 คะแนนนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ อิหร่านนะครับ 1,609 คะแนนนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ โปรตุเกสนะครับ 1,622 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ รัสเซียนะครับ 1,657 คะแนนนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ อาร์เจนตินานะครับ 1,698 คะแนนนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ บราซิลนะครับ 1,803 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 ของโลกนะครับ สเปนนะครับ 1,813 คะแนนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ 10 อันดับแรกของเอเชียกันนะครับผม อันดับที่ 10 นะครับ ได้แก่อินโดนีเซียนะครับ 1,000 คะแนนนะครับ อันดับที่ 9 ของเอเชียนะครับ ได้แก่คูเวตนะครับ 1,066 คะแนนนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ ได้แก่เวียดนามนะครับ 1,053 คะแนนนะครับ อันดับที่ 7 นะครับ คีร์กิสถานนะครับ 1,071 คะแนนนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ เลบานอนนะครับ 1,103 คะแนนนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ออสเตรเลียนะครับ 1,177 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ อุซเบกิสถานนะครับ 1,191 คะแนนนะครับ แล้วก็ไทยของเรานะครับ อยู่อันดับที่ 3 นะครับ ของเอเชียนะครับ อันดับที่ 17 ของโลกนะครับ ที่ 1,330 คะแนนนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ ได้แก่ญี่ปุ่นนะครับ อยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับ 1,368 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ คืออิหร่านนะครับ อันดับ 6 ของโลกนะครับ 1,609 คะแนนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู 5 อันดับแรกของอาเซียนกันนะครับ ได้ประกอบไปด้วยนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ เมียนมานะครับ 793 คะแนนนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ มาเลเซียนะครับ อันดับ 67 ของโลกนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ อินโดนีเซียนะครับ 1,000 คะแนนนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ เวียดนามนะครับ 1,053 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ ก็คือไทยของเรานั่นเองนะครับผม โดยทีมชาติไทยนะครับ ยังมีเกมนัดที่ 2 นะครับ ที่จะต้องเจอกับอิรักนะครับ ในศึกฟุตซอลเพลย์ออฟโซนเอเชียนะครับ เพื่อชิงตั๋วนะครับ ไปเล่นฟุตซอลโลกนะครับ ซึ่งจะแข่งขันกันนะครับ วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ เวลา 6 โมงนะครับ ก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะครับ ไปเชียร์นะครับ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย